สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับในวันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องของการแชร์ไอเดียการเทรด BTC ชนข่าว Fed เมื่อคืนนะครับ ก็จะแชร์ออเดอร์เมื่อคืนที่ผมโพสต์ลงไปในเพจแล้วก็ในช่องนะว่าผมมีไอเดียในการเข้าออเดอร์นั้นยังไงดูยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์แล้วก็ มาพูดคุยกันนะครับก็ใครที่ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เยอะๆนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการอธิบายแนะนำไอเดียในการเทรดแบบนี้เพิ่มเติมนะครับเผื่อว่าจะได้นำไปปรับใช้ เวลาที่มีข่าวในเรื่องของการเทรดแล้วก็เอามาเป็นข้อสังเกตละกันนะครับเป็นแค่ไอเดียหนึ่ง บางท่านอาจจะมีไอเดียในการเทรดที่ดีกว่าผมก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตเองนะก็ลองเอาไปสังเกตดูแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกราฟ จริงกันเลยครับ อันนี้ผมจะใช้กราฟในเรื่องของ Trading View นะครับ เปิดมาดูที่ Time Frame 1 ชั่วโมงก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น เวลาที่ ช่วงก่อน Fed นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ประชุมนะ เมื่อวานนั้นก็เราในกลุ่มเราก็มีการ เข้าออเดอร์ฝั่ง buy กันมานะครับ ก็น่าจะได้ take กันแถวนี้นะครับ take กันไปแบ่ง take กันไปก็คือเป็นเป้าที่ทำไว้แล้วแหละนะครับแล้วก็ใครที่พอใจแล้วก็อาจจะนอนพักก็ได้ครับแต่ว่าผม มารอเทรดในเรื่องของ Fed อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้น ตรงนี้เวลาก็ณตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มเห็นไหม5 ทุ่ม นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อว่า ตอนนี้สัญญาณ ถ้าเรามาดู time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย สัญญาณ ก็เริ่มดูดีนะครับสำหรับฝั่งขาขึ้นเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ พอข่าวเฟด มานะครับช่วงเที่ยงคืนเริ่ม มีการประชุมราคาก็มีการ วิ่งขึ้นมาเห็นไหมมีแท่งเขียวโผล่ขึ้นมาแรงมากครับตอนเนี้ยเป็นสัญญาณที่ดีนะมีการเบรก แนวต้านที่มีนัยยะด้วยนะครับเป็นสัญญาณ ของฝั่งบายด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ย เป็นสัญญาณที่ดีก็จริงแต่พอสักพักเนี่ย ก็มีเกิดข่าวนะครับ เกิดข่าว การขึ้นดอกเบี้ยโอเคเป็นไปตามค่า 0.75 แล้วก็ มีการพูดคุยในเนื้อหา ข้างในในเรื่องของการแถลงการของเฟดเนี่ย ทำให้ ในเรื่องของเขาบอกว่าอาจจะมีการขึ้นของอัตรา เงินเฟ้อที่สูงเนี่ยอาจจะต้อง ทำให้อยู่ในระดับ 2% เนี่ยอาจจะต้องทำการควบคุมมากกว่านี้เพราะฉะนั้น รอบหน้าอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ย หนักประมาณนี้หรือว่าอาจจะมากกว่านี้นะครับซึ่งแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยพาเวลเขาไม่ได้พูดชัดมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าในเนื้อหาใน dot plot หรือว่าในข้อมูลเนี่ย มันอิงไปแบบนั้นเพื่อทำให้ราคาเนี่ยมันลงมาแรงนะที่จากข่าวนะ ซึ่งในทางเทคนิคก่อนหน้านี้ โอเคขาขึ้นมันเริ่มกลับมาดูดีแล้วแต่ว่าข้อสังเกตตรงนี้นิดนึงที่ผม เป็นเอามาแชร์ก็คือ ชุดเนี้ยครับก็คือราคาเนี่ย ก็คือราคาเมื่อคืนเนี่ยมันมีการทิ้งไส้ตรงเนี้ยก็เหมือนคลิปที่ผมทำอธิบายนั่นครับ อันนี้ผมเอามาแชร์ให้เห็นภาพนิดนึงก็คือ ไส้ตรงที่เมื่อคืนเห็นไหม ตรงเนี้ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันหลุด โลก่อนหน้าตรงนี้นะครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่1ว่ากราฟมันเหมือนบอกเป็นนัยๆว่า เอ้ยราคามีโอกาสที่จะลงต่อนะเพราะฉะนั้นพอเห็นผมเห็นแบบนี้ปุ๊บ ก็เลยมีหน้าเซลล์อยู่ในใจแล้วแหละแต่ตอนนี้อยู่ที่ว่าจะเข้าตรงไหนนะครับจะเข้าตรงไหน เพราะฉะนั้นพอกราฟมันทิ้งแรงมาก่อนที่มันจะดีดขึ้นไปเนี่ยมันใช้เวลาอยู่นะ ผมลองไปดู time frame 15 ที ย้อนไปนิดนึงเนี่ย หลังจากที่พอก่อนที่ ข่าวจะขึ้นแรงๆนะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึงพอปุ๊บเนี่ยครับมันก็ทิ้งพรวดมาแรงมากเมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่า time frame 1ชั่วโมงเนี่ยสัญญาณขาขึ้นมันเริ่มดูดี นะครับมันเริ่มดูดีแต่พอ ไม่กี่นาทีถัดมานะครับ ก็เกิดสัญญาณ sell นะครับสัญญาณ sell แล้วก็อย่างที่ผมให้ข้อสังเกตก็คือมันหลุด low ก่อนหน้าคือชุดก้อนตรงนี้นะครับเป็นก้อนที่มันสะสมมานะครับ เป็นก้อนที่มันสะสมมาแล้วมันมีไส้หลุดมา ผมก็เลยบอกว่ามันมีโอกาสที่ ฝั่งขาลงกลับมาได้เปรียบแล้วก็มันเป็นการเตือนว่าเดี๋ยวมันมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาดูต่อครับ พอเกิดสัญญาณแบบนี้ เป็นสัญญาณบอกแล้วว่ามีโอกาสที่ราคาจะลงต่อนะครับ ราคาก็มีการดีดขึ้นมาเนี่ยถามว่าจริงแล้วอีกเงื่อนไขข้อสังเกตที่2นะที่เราต้องดูคือถ้ามันจะลงต่อจริงๆครับเงื่อนไขที่2คือ ราคาต้องไม่ break high ตรงนี้นะครับ high ที่มันทิ้งตัวลงมาแท่งเคลียร์ตรงเนี้ย ห้ามเบรกนะครับสัญญาณขาลงที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยจะยังคงอยู่ถ้ามันไม่ได้เบรกตรงนี้เพราะฉะนั้น ผมก็ต้องมาดูต่อว่ามันจะเบรกไหมนะครับก็มารอแท่งเทียนกลับตัวต่อนะครับก็ ลองดูตอนนี้ก็คือดูที่ time frame 15 ทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าจะใช้ time frame 15 ทีในการเข้าเนี่ยผมมองว่า จุดเข้ามันไม่ได้เปรียบมันจะต้องรอหลุดแท่งแดงเนี่ยซึ่ง มันก็แทบจะลงมาถึงเป้ามาแล้วเพราะฉะนั้น ผมก็เลยจะปรับไปดู time frame ที่เล็กกว่านี้นะครับก็คือ time frame 5 นาทีแต่จริงๆมันไม่ได้สัมพันธ์กันสักเท่าไหร่นะแต่ว่า ก็ใช้อ้างอิงกันได้นะเพราะมันจะเชื่อมถึงกันได้อยู่ นะครับ เพราะว่าเราเห็นสัญญาณเตือนแรกแล้ว แล้วก็สัญญาณเตือนที่2เราดูว่ามันจะ break high ได้ไหมครับ หลังจากนั้น ไปดูที่5นาทีครับ5นาที เนี่ยครับราคาก็ค่อยๆขึ้นมาใกล้ๆโซนด้านบนนะครับ ตอนนี้ ถ้าเราจะเข้านะครับ ถ้าที่เราเรียนแท่งเทียนกลับตัวไปนะครับก็คือเราจะใช้จุดเข้า ก็คือแท่งก่อนหน้าคือโซนนี้ โซนนี้ ถึงจะเข้าออเดอร์ได้ ตอนนี้มันยังไม่ได้หลุดนะครับ มันยังไม่ได้หลุด พอยังไม่ได้หลุดเนี่ย เราก็รอดูต่อว่ามันจะเบรกไหม เพราะถ้ามันเบรกก็โอเค เงื่อนไขที่เราเล็งไว้ 2 เงื่อนไขเมื่อสักครู่นี้ก็คือล้มเลิกไปเลยนะครับ ก็ต้องมาทำแผนใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูต่อครับ ปึ๊บ ตรงเนี้ยมีการหลุดแล้ว เป็นสัญญาณที่ โอเคแล้ว confirm กับเคสก่อนหน้าแล้วถ้าถามว่าเข้าเลยได้ไหม ก็เข้าเลยก็ได้นะ แต่ถามว่ามันมีอยู่2แบบก็คือ ตอนเนี้ยจะรอราคาปิดหรือเปล่านะครับ หรือว่าไม่รอ อันนี้แล้วแต่แต่ละท่านนะ ถ้าไม่รอ ก็ได้แล้วก็วาง cut นะครับ จุด cut มีให้เลือกอยู่2จุดก็คือจุดนี้ แล้วก็จุดนี้ นะครับ ถ้าจะ เอาให้ play safe เลยนะครับ ก็คือต้องวาง money management เนี่ยเผื่อไปที่โซนด้านบนจะค่อนข้าง safe และมีนัยยะมากกว่า เพราะอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าราคามันจะลงต่อมันห้ามทำ high ใหม่ แต่ว่าตรงเนี้ยถึงมันแลบขึ้นไปเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ทำ high ใหม่ มันก็ยังมีโอกาส ที่จะทิ้งตัวลงมาได้ต่อ เพราะฉะนั้นผมจะใช้จุด cut โซนด้านบนมากกว่านะจะมีนัยยะมากกว่านะครับประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ใครจะรอแท่งปิดหรือว่าแบบเนี้ยก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีเราเป็นแท่งเทียนที่ปิดเต็มเนื้อก่อน ก็จะค่อนข้างสวยกว่า รอดูครับว่ามีไหม ตอนเนี้ย เนื้อเทียนเริ่มปิดแล้ว เราก็เข้าออเดอร์ได้ ผมก็เข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับพอเข้าออเดอร์เสร็จแล้ว เราก็มารอดูต่อ นั้นผมขออนุญาตเปลี่ยน time frame แล้วนะ ไอเดียก็น่าจะประมาณนี้แหละในการเข้า หลังจากนั้นก็พอเราดูทรงแล้วเนี่ย โอเค 15 นาทีมันยังไม่ได้ลงมา oversold นะครับ ตรงนี้ ยังไม่ได้ลงมา oversold อย่างน้อยๆเนี่ย คืนนี้น่าจะได้รอบ oversold ของ 15 นาที ผมก็เลยเล็งว่าโอเค 15 นาที oversold ก็วัดเป้า นะครับ แล้วก็ บวกกับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังไม่ได้ oversold เพราะฉะนั้น ก็ คืนนี้ถ้าเกิดว่า ราคาลงมาได้ประมาณนึงผมก็บังทุนแล้วก็ไปนอนได้เลยนะครับ แล้วก็มารอดูตอนเช้าอย่างที่ผม แชร์ให้นั่นแหละครับว่า มันเป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มราคาเริ่มไหลลงมาเนี่ยก็โอเค หลุดตรงเนี้ยก็ confirm แล้วว่ามุมมองที่เรามองใช่นะครับเนี่ยมันมีการ confirm หลุดก็บังทุนแล้วก็นอนได้เลยนะครับ ส่วนถ้ามันกินทุนก็คืออาจจะโชคร้ายไปหน่อย ผมก็เลย เข้าออเดอร์มาแล้วก็แบ่งปิดไปครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งก็คือมาถือลุ้น เอาว่ามันจะลงเป็นไปตามแผนที่มองไว้ไหมนะครับ ปรากฏว่าเช้ามามันก็ ไหลลงมาให้เนี่ยก็ปิดไปอีกบางส่วนนะครับ แล้วก็ ยังถือ run อยู่นะครับ ก็ดูว่ามันจะลงต่อไปหาโซนแนวรับถัดไปให้หรือเปล่านะตอนนี้ก็กำลัง rebound อยู่ ประมาณนี้ครับสำหรับ ไอเดียในการเทรด Bitcoin นะครับ ประมาณนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียที่เป็นประโยชน์สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านในการเทรดนะครับก็ หวังว่า จะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับก็อย่าลืมช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะครับ ช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะครับ ก็ นี่ครับ แล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่ๆทุกท่านลองไปฝึกสังเกตดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ